ลามูซัน
เดี๋ยวชอบอยู่ในไซต์อ่ะ
ลามูซัน
โอ้มีมีสวยมาก
ซีทีตุน
เดี๋ยวหนูดูให้
อยู่หลังวอลนะตัว
อยู่หลังวอลละ
ลามูซันลามูซัน
ที่ทีตัวท้ายครับ
ทันจิโร่ลาจุนทันจิโร่ลาจุน
เออครับ โอ้โห
สวยพี่
ไม่เย็นแล้ว
โอ้ nice
โอ้ยแม่งแบ่งกันรับกระสุน
You will not kill my ally.
พี่เออเรื่องจริงไม่ได้กลับเหรอ
อยู่เนี่ย
โอ้โหเยอะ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 
แล้วใครอยู่กับหนูวะ
ดินดิน มันย้อนกลับไปเอเมนแล้ว
มาดี
โอ้สวย
โอเคสวยฮะ
บอมอยู่เกษตรอะ
อยู่ด้วยกันมั้งใช่ปะ
มาดีไอ้เหี้ย ฆ่าพ่อ
โอ้ nice
สุดยอด
เนี่ยเป็นเพราะว่าผมยิงเลยหน้าไปแปดสิบไง
เพื่อตาย โอ้ย
เตอร์โคตรโยนเลยนะเว้ย
โอ้บินมาพี่ช้างหลัง อยู่เฮฟอยู่เฮฟ
สวย
ไม่ได้ยินเสียงบินเมื่อกี้
มีคนอีกวะ
เฮ้ยเอ็กเกอร์
อ้าวอะไรพี่
มีออฟมีออฟกูได้แทงว่ะ
ก็เอาถาวรกูไม่ได้ถึงเออไม่เออปีนี้ก็ขอ
พี่ช้างเร็วพี่ช้างเร็ว
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
อยู่แลมอยู่แลม
ใช่
แล้วกูได้แทงอีกตัวด้วย
ปล่อยรอไว้ พอมีบายวะใช้ใช้แม่งเลย
เฮ้ยจะไม่หนีทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยแม่งวิ่งพอดีเลยโอ้ จะถึงกันแล้ว
ขอโทษปล่อยบายพี่ช้าง
มันจะวิ่งหนีทำเหี้ยอะไรวะ
ไม่โดนเนี่ย
คิวจอยยิงไม่แม่นพี่ช้าง
เอนี่ว่ะ
จริงเหรอ
คิวจอยยิงไม่แม่นอืมอืมอืม เออพี่ก็ไม่แม่นนี่ว่ะ
ชิบหายอะไรจ้ะทำอะไร
หนึ่งนัดโอ้โห
โคตรห้าวไอ้เหี้ยเอ้ย
คิวจอยยิงไม่แม่นจริง
รู้เลย
เอ้า
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อย
รถเถอะช้างกูขอร้อง
ทำไมมันเก็บปืนอ่ะ
มันไปบีมันไปบี
Ten seconds left.
มันบัง เฮ้ยมันวางข้างหน้าทาง
easy เลย
ดีเลย
อย่างนี้
กันไม่ได้ด้วย
มีคนโยนไปแล้วมีคนตายหาไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรโถเลยสัตว์
ไปพี่
มีมีมีเมื่อกี้มันโผล่มาตัวหนึ่งน่าจะเป็นในตัวที่ยิงกันเก่งๆอ่ะ
ใช่ใช่ เอ้ยเชี่ยเดินเถอะ อ๋อโอเคของฝั่งเราดีกว่า
เดินไปยิงไปไม่ได้นะเหมือนนะ
มีตัวหนึ่ง back site
มัน nerf อะ
ตายเลย ไปว่าไหน
สองตัว ซี ที สองตัว
ไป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 เก็บแอปก่อนก่อนแป๊บนึง
เอฟเอฟเอฟ
ข้างบนปะ
อยู่เฮฟอยู่เฮฟอยู่เฮฟตัวท้าย
เอ้าหรือรอดเหรอ
ช้างโตอีกแล้ว
สวย
ย
อด
พร้อมดูการเล่น jett นะ
You want to play? Let's play.
ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ วันนี้กูจะตายแล้วก็ ยา
เอ้ยอะไรวะน่ะ
โอ้ยโอ้ยเห็นเห็น
เจียงมันอยู่ข้างๆผมอ่ะเฮ้ยมันเข้าไซส์หมดยังวะน่ะเดี๋ยวผมไปอ้อมก่อน
ใช่รู้สึกว่าบีเหมือนกัน
สแกนเอว่ะ
สโมกมิด
มิดน่าจะขึ้น kitchen หรือเปล่า เจอ kitchen เพื่อนอยู่
ผมว่ามันน่าจะมาคนเดียวนะ
อยู่นี่หมดเลยมั้งเนี่ย
เอ้า เมาพังเลยนะ
โอ้โห ใครหลังแหกอะ
หมด เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยอะไรวะยิงกูไม่โดนเฉยเลย เฮ้ย what the fuck
อะไรอ่ะ
แล้วอีกตัวอยู่ไหนอะ
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ร้อยยี่แล้ว
โอเค
อยู่อยู่ชักกินชิคเก้นชิคเก้นล่าสุด
ชิคเก้นเหรอ
กูถ่ายหน้ากูถ่ายหน้า
เออล่าสุดผมเจอ kitchen นะ
หรือว่า
ไป
หมดแล้ว
หรือว่ากูจะไปลาดดี
เอ้า
อ้าว
ผมมันไม่ให้
ตัวตายเอ้า
โอ้ยเดี๋ยวไปเร็วเกิน
Get out of my way.
แม่ง
ด้วย
เดี๋ยวเล่มเดียวโดนหัวพอดี
เออ
jett ยังนัวอยู่ซ้ายอยู่นะ
อีกตัว
สองตัวเลยในซ้าย วนวนวนนอกสมอง
โอ้ยกูทำจริง ซ้อยอยู่ในไซ
แถวล่าสุดแถวกลางกลางเสาอะออกแล้ว เสียงแหบ
จริง
เฮ้ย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 เลือดกูหายเลย เลือดกูหายเยอะเลย
ไม้ไปชุบดิ เชื่อว่าในสมมติมีตัวหนึ่งตามสไตล์คนจีน
หยองมาฉิงมาหยองมา
โยงมาฉุงมาฉิง มาสูงมาสิงไม่สูงไม่สิงกับใคร
พี่ช้างเข้านี่เป็นเพื่อนหน่อย
โอ้ยพี่ยักษ์
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
อยู่อยู่ตรงบี
เอาแม่งเลย
อยู่ตรงนี้ตรงตรงนี้ตรงนี้
หาละเล่นเสียงเหมือนกัน
มาดิให้เม็ดเดียวโอเคปะ
เขียวเลย
อืม
โหนี่กูตัวรอดแล้วไงเนี่ย
เลยนะหอ
ดีมันยิงไม่โดน
นี่คือตัวรอดเลย
ไอ้เจนหันนะพอดีเลยว่าจะเนียนแล้ว
เลยนะหอ
เฮ้ยสวัสดีครับ
One enemy remaining.
ตัวไม่รู้ไหนอะไรอ่ะ
แฟงชัวร์ เอ เอฟ เค ได้เลยเข้าไปยิงเลยโดนถือมีดด้วย ทัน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  ชุบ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 สวัสดีครับ ชาร์จเลย
เอฟ เค
ยายายา
โอ้ยเดี๋ยวพอมันหันหน้าทำไมมันหันหน้าแปลก
เอาไหมกูจะกดอันเตะ
Use my phantom.
ทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นหัวกูคนเดียววะ
เออ
ฮะตัวอะไรอ่ะ
ก็ยิงกูเลยช็อตตัว
อ๋อยิงทะลุกำแพง โอ้ยตัวนั้นอยู่ข้างนอกเหรอ
Yes sir
ก็พังใช้ได้นะจริง
This is so talented.
You want to play? Let's play.
Insight. Reloading.
วินโดว์ตัวมิดตัว
พี่ฮะพี่หนูโดนแฟด หนูโดนแฟดไปฮะ เออเชมเบอร์ส
Enemy remaining.
ขอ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  ใจใจจืดใจดำมาก
You stole his ace. Chambers eighty on
มันยิงอะไรอ่ะ
Uh, that's funny.
มันยิงอะไร
อยู่ A site สามตัวเพื่อน
Three three A.
ยาว
Go A.
You got this, bro.
ที่ A เราต้อง Go A.
Channel, bro.
Yeah. Yeah. โดน
K S Gamer เฮ้ย อะไรอ่ะ
ลบ เกือบได้ลบช่อง
Chamber last in heaven.
Yeah, I think they're together because he's low and Sky's got heal.
One enemy remaining.
Nice. Last here.
Thirty seconds left.
Easy.
สวัสดีค่ะ bro.
ไม่มีแค่ตาย
ยิงทะลุโว้ย
อ่อนหรือเปล่า
เฮ้ยร้อยสองจริงด้วย
ร้อยสอง
อยู่หลังมึงไม่ใช่เหรอช้าง แล้ว แล้ว
One enemy remaining.
Oh my god.
Last player standing. Spike down. C.
Oh, the audience guy dead.
I have the spike.
KSGAMER โซนุ
Thirty seconds left.
นัดเดียวเลยเพื่อนโลมาก มันยิงมาจากบ้านมันอะ
Ooh, nice, nice.
Ten seconds left.
ชึก
หลังแตก
ชึก ชึก
หันมาเจอ
หากว่าเธอหันมาได้ยินเพลงนี้ฮัจจุฮัจจุ ทีทีชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เกมเส้น
อ่าโซนุไปดู
หนึ่งสองสาม
อ่ะผิดอ่ะ ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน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 
สรุปโดนหรือไม่โดน
โดน
ไปแล้วนะ
Heaven, heaven, heaven.
ตามเพื่อนกูเลย อุ้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นที่ไม่สิ่งไม่ดี
ร้อยสามแปดโลมาก น่าจะฮิว
เสียงช็อตอ่ะมันวับช็อตอ่ะ ไม่ใช่ช็อต
เอาเลย
ลองลอง
Oh, left, left, left.
ที่กูกระโดดหลบหมาแบบคนเทพ
Holy shit ไปไปไป
โอ้อยู่ดีก็พุ่งมาหา
Huh? What, what here, right? Oh no, guys, guys.
อยู่นี่ขอดูปืนหน่อยดิสวยดีว่ะ อยู่นี่ขอดูปืนหน่อยสวยดี เดินปืนมาด้วยดิอยากเห็นนะ
หนวกหูว่ะเสียงอะไรวะ
Uh, Neon was backside.
โอ้ยเหี้ย
Spike down A.
No, one heaven.
นึกว่ามันจะไปที่เหรอ
เฮ้ยที่ไหนวะ
มันไม่รู้มันไม่รู้
จริงเหรอ นี่เหลือแปดโดนนิดเดียวนอนเลย
นิดนึง
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
Uh, that's, that's okay. Like sticker, sticker.
Spike planted.
ไปแล้ว
เฮ้ยไม่รอเจอว่ะ
Sticker,
หืม
นีออนอ่ะนั่นแหละอ๋อ
Nice Korean guy.
อุ้ย
อุ้ย
ไปนะพี่ฟุ๊ก
Reloading. Enemy C. Here.
One enemy remaining.
มันจงไปไหน
เขาหลายรอบ
Attackers win.
You were in my way.